สบายดีจ้าพี่น้องสบายดีจ้า ตอนนี้สามิงกามาส่งข้าวให้บ่าวกุ้งกับบ่าวกล้วยหากนมาฮอดจ้าพี่น้อง <laughs> พอดีตอนนี้เพิ่นก็ยังเฮ็ดเวียกอยู่จ้า ตอนนี้ก็พักเที่ยงแหละประมาณสิบเอ็ดโมงแหละแต่ว่าเพิ่นก็ยังลุยงานต่อพี่น้อง ตอนนี้สองหนุ่มก็ยังลุยงานต่อจ้าพี่น้อง สิบเอ็ดสิบสองโมงเพิ่นก็ยังเฮ็ดอยู่ จังหน่อยจังสิเอิ้นเพิ่นมากินข้าวพอดีหากนมาฮอด แต่ตอนเฮ็ดสามิงบ่ได้ถ่ายจ้า มื้อนี้ก็มีเมนูแซ่บๆพี่น้องสามิงอันเฮ็ดตำบักหุ่งมาให้สิเพิ่นกินให้ตำบักหุ่งสิเอิ้นเพิ่นมากินละจักหน่อยนี่ย้านถ่ายเครื่องก่อน <laughs> ก็มีแกงหน่อไม้นำแกงหน่อไม้แล้วก็ปิ้งปลาใส่ถุงมาแต่บ้านพู้นแหละพี่น้องแล้วก็เอาถ้วยมานำให้เพิ่นมาแต่งกินอยู่พี่แหละปิ้งปลาทูอันนี้แกงหน่อไม้ก็อยู่นี่แหละให้เพิ่นมาแต่งกินอยู่พี่แหละกับข้าวมีแต่เมนูแซ่บๆมื้อนี้ของโปรดบ่าวกุ้งเอิ้นบ่าวกุ้งกินข้าวก่อนพี่น้อง <laughs> ย้านสิบ่หิวข้าวสิบเอ็ดสิบสองโมงแล้วยังบ่ขึ้นอยู่เทเสาเฮือนเฮาก็แม่นใกล้สิแล้วแหละเหลือบ่หลายกินข้าวบ่เที่ยงแล้วเด้
แล้วยังบ่
ของแซ่บแล้ว
สบายดีพี่น้อง
สวัสดี
<laughs> มื้อนี้ได้ของแซ่บ
สุขุสุคน
อยากของแซ่บบ่
แม่นแกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง
นี่เฮาเทวาน
ปิ้งปลาจ้า
บ่ถ้าเทวานนะเบิ่งวิธี
ใส่ใส่
ซ้ำเสาเฮือน
ความสูง <laughs> ถูก
ครอบครัว
คือเพื่อ
ว่าสูงเติบได้
พอดีเกือบเกือบเกือบสามเมตร
โอ้
ผมหัวซ้ำเสาเฮือนสามเสากับมื้อนี้ก็เทอีกมื้อนี้สิเทสี่เสาเพราะว่าแบบทางนั้นแบบน้อยมีพอดีเป็นสี่เสามื้อนี้เทอีกมื้ออื่นก็แล้ว พอแล้วเราก็สิ หาคนมาก่อซอยเนาะ
แม่น
หาจ้างคนมาก่อซอย
งานเราจั่งได้
แต่ว่าคือว่าแล้วคนมันก็
เดินไว
มันบ่ค่อยมีไผว่างช่วงนี้
แม่น
มันตกแลงแหละ อันช่างเพิ่นก็ทำงานหลาย มื้อนี้ก็บอกผู้หนึงมาซอยแต่ว่า พอดีเพิ่นว่างงาน อ่าบ่ได้มาซ้ำน่าสิไปเฮ็ดเวียกต่อเพราะเขาก็เร่งเขาก็เร่งคือกัน ก็พังเบิ่งเนาะแล้วตัวนี้ก็แล้วเทเสาก่อนสิไปหาช่างมาซอยคนหนึงอาศัยก่อ คันสองคนคนหนึ่งก่อสองคนเทคานมันก็ไวเนาะ ก็เหล็กมันก็หมดแล้วมื้ออื่นก็ได้สิได้สั่งเครื่องแล้วนี่
แม่น
ได้สั่งเหล็กมาเทคาน ก็สิเทคานสองเทื่อนะมีคานลุ่มมีคานเทิงเพราะว่าระดับอยู่เทิงนี่ระดับคานคานเทิง ระดับเดียวกับเบิ่งนี่อันนี้สิเป็นคานลุ่มเป็นสองคานใช้คานเดียวยามมันบ่อยู่เพราะว่ามันสูงเด้บ่ถมดินไป
สูงแฮงสามเมตรบ่บ่กุ้งเท่าใด
ยังคอไป ยังคอ เลยว่าสิเฮ็ดสองคานเนาะ
ความสูง
ก็มื้ออื่นสิสั่งเหล็ก
สามเสาเรือน
สั่งเหล็กมาเพิ่มมื้ออื่นหรือมื้อฮื้อนี่แหละ สั่งเหล็กมาเพิ่มมาเทคานเพิ่มแล้วก็เป็นปูน ได้สั่งยังหลายอย่างอยู่เนาะ ยังหลายอย่างอยู่ตอนนี้ละหนักๆเลยละคันอันนี้คันเฮาจ้างสร้างนี่แฮ่งสิแพง เนาะค่าจ้างสร้างสามสี่
แม่นแม่น
ล้านพุ่นแหละแต่ว่าเฮาเฮ็ดเองก็ประหยัดมีแต่ให้หมู่มาซอยแล้วก็สิหาคนมาซอยเฮาก็ให้เขา ก็ ก็สิถูกกว่าเฮาเฮาให้เขาเหมาแม่นบ่เฮาก็เฮ็ดเองไปนำก็ใครแหน่ประหยัดไป
บ่กุ้งเพิ่นว่าสิไปถามอ้ายเบิ่งก่อนเนาะ
อืม อืมเดี๋ยวถามมันก่อน
แม่น
ไปเอาไปกินข้าวแดดพักผ่อนปะ
ไปกินข้าวไป
แต่ยามาสู่กินมื้อนี้ มีหยังแหน่
ของแซ่บจ้าตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง อ่า
ปลาทูนี่
พริกปลาทูเข้ากันเลย ไปดีเฮ็ดเวียกเมื่อยอากาศร้อนๆอืม
แกงหน่อไม้นี่
ตัวนี้ละของแซ่บมักแฮงแล้วตัวนี้ <laughs> แกงหน่อไม้อะโอเคอะกินนี่แล้วกินสบายๆแล้ว
เนาะ
กินแล้วแล้วก็สิลุยต่อ
อันนี้ ปิ้งจามอีแม่เอามาให้ชิมเด้อ
อืม
ผลไม้
เพิ่นเพิ่นจามขายบ่บัดนี้
เพิ่นจำขายมื้อนี้เป็นมื้อแรก
ไม้เท่าใดนี่ค่าเพิ่นขายนี่
สองพัน
โอ้พอซื้ออยู่เนาะบักใหญ่นี่ อะ เอามาให้เอามาให้ลองชิมมาก่อน
โอ้ ให้ลองชิมมันก่อน
พ่อบ่จานถือมา พ่ออยู่บ่ถ้วยนะ ตำบักหุ่ง แซ่บเลยไผตำ
ขอเองกัน
อืม
อืม
อ่ะใช้ผ้าทิพข้าวก็ได้นะ มามาพี่น้องมามากินข้าวนำกัน กินข้าวเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าว
มาเด้อจ้าพี่น้อง
กินข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงอ่ะ
มาเด้อจ้าพี่น้อง
มาเลยเลยเลยพี่น้อง
อืมโอ้เหีย
ข้าวกินข้าวเฮ็ดเด้อเฮา
อืม
ชิมแกงหน่อไม้ก็ของมาเนาะ
ชิมเบิ่งแซ่บบ่
ตัดออกบวง
ให้แกงอ่ะ
ข่อยเองแกง
จับ อืม จับ
แม่นบ่
จับดิ
<laughs> แกงหน่อไม้แซ่บๆพี่น้องหากะแกงแล้วใหม่ๆนี่แหละก็มาส่งให้เพิ่นเลย
คล้ายๆเรื่อง น้ำสไปบ่เห็น
ข้าวติดมือด้วยมันเกี่ยวอืมกินเปลือง
น้ำสไปบ่เห็นน้ำธรรมดา
คนดุเขาติดมือ
มีแต่ปูนบ่ เราบ่เนาะ
บอกแล้ว
แล้วจั่งใดสมิงก็สิได้เมือแล้วพี่น้อง พอดีน้องนนท์เพิ่นก็อยู่กับย่าแล้วก็อานาง
จะขายจะเบิดแล้วฮะ
เพิ่นก็เลยบ่งอแง ก็บ่ค่อยได้ปานใดมื้อนี้ แต่ว่า ช่วงอันสิบสี่สิบห้านี่น่าจะได้ขายอยู่ เพราะว่ามื้อนี้มันเป็นวันเสาร์เด้ มันบ่มีคน
มันครึ้มฝนนะ
แม่น
ฝนจะตก
มันสิเข้าอันน่ะ ปีใหม่เด้พี่น้อง วัยรุ่นนี่ก็เริ่มหลายอยู่แต่ว่ามื้อนี้วันเสาร์บ่มีคน บัดนี้สมิงก็สิได้กลับแล้วพี่น้องกลับไปขายเครื่องต่อ <laughs> ก็พอดีอันอีแม่มื้อนี้เพิ่นก็ปิ้งจามเป็นมื้อแรก ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ฝากมาอุดหนุนแหน่เด้อพี่น้อง <laughs> ปิ้งจามแซ่บๆ ไปพี่น้องมาพ้อกันอยู่ร้านเราเด้อ กลับมาฮอดร้านแล้วจ้า ร้านตำแซ่บ สั่งได้เด้อพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้เด้อ สั่งตำได้เด้อ <laughs>
มานี่ ไปเอาน้ำมันให้เรานะ
สบายดี
ไปเอาแล้วน้ำมันให้เรา
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
น้องอนนท์
ไปเอาแล้วน้ำมันให้เขาก่อน
น้องอนนท์ <laughs> เอ้อน้องอนนท์ใส่เสื้อเหลืองแจ่มเลย
สบายดีใช่ลูกล่ะ
<laughs> ยังบ่นอนได้ เออได้ปรุงบ่ลูก
พ่อนซะลูกพ่อนซะ พ่อนงามซะลูกพ่อน
ฮะ
ตามมาสิ
งามซะ
ฮะ
ติดตาม
โอ้ยซื้อตำบ่ล่ะ
คือตามโต
เข้ามาตามในพี่ละ
มาอยู่ไหนพี่นาลี
ตอนนี้กำลังเฮ็ดตำหมี่ให้อันลูกค้าพี่น้อง <laughs> เพิ่นมาสั่งเอาเมื่อกี้นี่
ตำหมี่ก่อนเลยจ้าพี่น้องตำหมี่ก่อน พอดีมาปุ๊บก็
ตามแรกได้ไปส่งเนาะ
มีลูกค้ามาปั๊บเลย
ลูกค้ามาสั่งตำหมี่เมื่อกี้นี้
แม่เสียบจานเสียแล้วบ่
ยังหน่อยนึง
นี่ แม่เพิ่นเฮ็ดอันไม้สองพัน
ไม่สองพันมักใหญ่อิ่มเลยกับหุงข้าว
สองพัน
<laughs>
แต่เก่าเฮาเฮ็ดไม้ละพันแต่ว่าช่วงนี้มันอันนั้นอิหยังมันก็แพงพี่น้อง
อิหยังก็ขึ้นเบิดละเด้
เฮาก็เลยเฮ็ดไม้สองพันนะ แต่ก็หลายคือกัน
มาเด้อ มาซื้อซอยเด้อพี่น้องเด้อ
ปิ้งจามเด้อบ่ได้อยู่ใกล้เด้อจ้ามาอุดหนุนได้เด้อมื้อแลงเด้อ
สั่งมาได้อยู่ไกลกันน้องคอนบินไปส่ง
สามพันไปส่ง
สามพันขึ้นไป
<laughs>
สิบพันบ่ได้เด้อสิบพันบ่ได้ค่าน้ำมันนะ
น้ำมันรถมันแพง <laughs>
น้ำมันรถเอาไปกินหมดนะนนท์เนาะให้น้องอนนท์เอาไปส่ง
เดี๋ยวมันไปส่งมีตำนำเด้อ
เออนนท์ส่ง
นี่ก็ตำแล้วล่ะจ้าพี่น้องสิให้น้องคอนเพิ่นไปส่งให้เอ้ย <laughs> ส่งให้นั่นล่ะ บ่ได้ไกลเด้อพี่น้องเด้
เด้ขวัญไทย
ย่างไป ทางหมู่พุ่นก็แม่นแหละ เพิ่นสั่งมา เอ้ยตอนนั่นแหละเพิ่นสั่งมา <laughs> เป็นตำหมี่ น้องอานนท์น้องนนท์ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าลุงสลอ เดี๋ยวนี้ลืมแล้วพี่น้องเอ้ยลืมแล้วน้องอานนท์ ลืมแล้วแม่ซ้อนอะไรลูก สบายดีลูกไปดีก่อน โอ้ยยังดื้อคัก ยังดื้อคัก <laughs> จังหน่อยอีแม่เพิ่นก็สิได้ปิ้งแหละจามก็ได้ นี่ก็บ่ายโมงปลายช่วงอัน ปีใหม่นี่ไกลไปไกลมานะประมาณบ่ายหนึ่งบ่ายสองนี่วัยรุ่นเพิ่นเริ่ม ลงเซ เฮาก็สิปิ้งไว้ ปิ้งไว้เลยพี่น้อง <laughs> ปิ้งจามจ้าพี่น้องปิ้งจามมาเด้อผู้ใดอยู่ใกล้มาอุดหนุนซอยได้เด้อพี่น้อง <laughs> กำลังปิ้งสดๆร้อนๆจ้าเด้ นี่ก็อีแม่เพิ่นก็เอาผักมาวางไว้ผักกินกับเด้อนี่ อืม มีหลายชนิดพี่น้องผักกินกับกะมีหมักปีซอยนำ อืม อันนี้เป็นแจ่วโอ้นี่เป็นแจ่วพี่น้องแจ่วขมจ้า อืม
ไม่ละสองพันจ้า
ไม่สองพัน
เด้อมาซื้อซอยพี่น้องอ้าวงามอะไร นายจะตันอยู่
หากระปิ้งแล้วเด้อพี่น้องสดๆร้อนๆเลยนี่ไม้สองพันป้าไม้บักใหญ่หนึ่งนะผู้
ใหญ่ขนาดแม่เพชรเฮ็ด
กินสองไม้นี่ก็อิ่มเลย <laughs> อ่า อันนี้แม่นสิ้นงัวจ้าพี่น้องเนี่ย มีไขมันติดหน่อยนึงพอดีมันๆพี่น้องโอ้ยกินกับแจ่วขมแซ่บๆเลยนี่พี่น้อง มามาพี่น้องมาอุดหนุนซอยอีแม่แหน่เด้อ หากระปิ้งมื้อแรก <laughs> ตั้งแต่สามิงบ่ได้ปิ้งโดนแล้วแหละ นี่กำลังปิ้ง
เฮ็ดเองแล้วพี่น้อง
<laughs> พอดีมื้อนี้เป็นอันวันเสาร์ เสาร์อาทิตย์นี่แม่เพิ่นก็เลยมาปิ้งอยู่หน้าร้าน แต่ว่าวันจันทร์เพิ่นก็ขายปกติอยู่โรงเรียนประถมคือเก่าเด้อ
แต่ปกติอยู่โรงเรียน
แม่น <laughs> แต่อันนี้เป็นวันหยุดจ้าพี่น้อง
<laughs> วันหยุดแล้วก็มาเฮ็ดก่อน
มามาอุดหนุนช่วยกัน
แล้วแม่อนนท์เพิ่นกัน ยังของของคาคาลูกยังอันนั้นอยู่ยังซนอยู่
<laughs> สามิงบ่ได้ปิ้ง
อาทิตย์นี้ก็จักสิได้ขายหรือบ่แล้วเราก็เตรียมเกี่ยวข้าวแล้ว
<laughs> สามิงหันบ่ได้ปิ้งแล้วพี่น้องปิ้งจำเอ็นหันยากน้องอนนท์เฉพาะตำนี่ก็อยากว่าบางเทื่อเพิ่นแอบก็บ่ได้ตำให้ลูกค้าซับนะ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็นอนอยู่ มาหน่อย นอนหลับพี่น้อง มาเบิ่งหมาหน่อยนอน
นอนแล้วเด็กน้อยซนกันนะคะ
โอ้เครื่องลิ้นเพิ่นซะมาปิ อืมหมดสภาพเมื่อยลิ้น <laughs> หมาน้อยโอ้ยนอนพี่น้องโอ้หมดสภาพเพิ่นเมื่อยลิ้นอืมอื้อหือหือจิแก้มมันนี่ฮะมาเด้อพี่น้องปิ้งจามมันฮ้อนจ้าอีแม่เพิ่นติดสองเตาเลยบัดนี้ปิ้งนำบ่ทัน <laughs> เพิ่นก็เลยติดสองเตา พอได้ขายอยู่จ้าพี่น้องมื้อนี้ก็พอได้ขายอยู่
อะไรบาทนี้ เดี๋ยวทำสามสิบ
หมาน้อยนอนตื่นเลย <laughs>
สามสิบสี่เนาะ
อืม
สามสิบสี่
ขายเท่าไดแล้วแม่ได้ขายเท่าไดแล้ว
ฮะ <laughs> ได้ขายหลายเติบแล้ว
พอได้ขายอยู่เนาะ
<laughs> ไปส่งน้ำ
อืมไปส่งกะ
มันไม่ส่งอย่าง
สาวพันขึ้นไปเด้อพี่น้องจังสิไปส่ง <laughs> สาวพันขึ้นเมื่อแล้วเราไปส่งให้คันสิบพันแหละบ่ได้ค่าน้ำมันรถน้องอนนท์ตื่นเลยสบายดีจ๊ะเอโอ้ยยังบ่ตื่นแต่นอนเลยพี่น้องโอ้ยมัดผมจุกวะนี่ฮะ <laughs> ฮั่นฮั่นเพิ่นหาอยากกินน้ำบ่ล่ะได้อยากน้ำเด้ <laughs> เอาคลิปนี้สามิงขอลาไปก่อนเลยจ้าพี่น้องกะขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้อง อยู่ใกล้กะมาแวะซื้อได้เด้อพี่น้องซื้อจามเด้อน้องอนนท์น้องอนนท์มาแวะซื้อจามน้ำน้องอนนท์ได้เด้อพี่น้อง <laughs> มาหน่อย เอ๋สบายดีเด้อลูกสบายดีเนี่ยดีลาไปก่อนเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อ <laughs> บ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบายกันบ๊ายบายบ๊ายบายเด้อ
บ๊ายบายพ่อนลูกพ่อนจะลูกโยก
จุบลาพ่อ จุบลา
โยกโยกสนุก
หน่อยนิดหน่อยหน่อยนิดหน่อยหน่อยหน่อยเด้อ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี <laughs>